ทำอะไรกันสองคนนี้ ทำอะไรกัน ติวเตอร์ ไททัน ดูอะไรกันอยู่ กอดกันสิ ไหนกอดกันไง กอดกันนี่กอดให้แม่ดูสิ เอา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  เอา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 
ไม่อยาก
ไม่จับทำไมอ่ะกอดกันไงกอดกันพี่น้องกอดกันดิ
มันเขากำลังกินนม
กินครับ
ที่ โอ้ยโอ้ย
เอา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 
โตเลย แบน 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 แบน
กินแบน เหลือว่าให้น้องๆกินป่ะน้องกินแบนไหม กินไหมลูก
ไม่กินละ
กินไหมน้องกินไหมครับ ไม่กินเหรอ
กิ
กินมาให้น้องอ่ะให้น้องบ้างตั้นอ่ะน้องกินเอาน้องเอาแบน
นแบน เอาไม่กินหรอ
เอาไหมติวเตอร์ ติวเตอร์กินเปล่า เดี๋ยวน้องชนนะลูกระวัง กินเปล่า ไม่กินนะไงพี่ตั้นกินให้หมดเลยลูก้
โอ ยน้ำ
เก่งหมดแล้ว
โอ้น้ำต่อ ไม่
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วติวเตอร์ หมดแล้วติวเตอร์ซัน ยะ
อร่อยไหมติวเตอร์
อยู่นี่
เยี่ยมไงเยี่ยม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 ก่อน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อยู่ไหน
เยี่ยมเยี่ยม
อืม